พามาดูบ้านลูกค้าที่ใช้ตัวพื้นผนังแล้วก็หลังคาของปิงปองค่ะ ที่นี่นะคะอยู่ที่โครงการหมู่บ้านภูตะวันนะคะ อยู่ที่อำเภอปากช่องอากาศจะดีค่ะ วิวดี แล้วก็วันนี้พามาดูว่าในนี้ ใช้ตัววัสดุพื้นหลังคาของปิงปองเนี่ยมีอะไรบ้าง พื้นที่อยู่ที่ 120 ตารางเมตร 4 ห้องนะคะ 4 ห้องใช้สอย แล้วก็ 1 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง แล้วก็ด้านล่างก็คือมีเป็นห้องเก็บของด้วย เป็นยังไง เดี๋ยวพามาดูนะคะ ตัวหลังคาเนี่ยก็คือเขาจะมุงหลังคาเป็นทรงจั่วนะคะ จั่วสูงเลยนะคะ แล้วก็ นี่เห็นไหมคะ ผนังตรงนี้ก็คือจะเป็นตัวผนังปูเป็นแบบแนวนอนนะคะ อันนี้ใช้ตัวสีฟ้าสีเขียวค่ะ สีเขียวบางจากนะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้คือจะเป็นตัวโถงโล่งนะคะ ด้านในก็คือจะใช้ไว้เก็บของนะคะ พามาดูด้านในค่ะ ด้านในนะคะ ด้านในก็คือจะเป็นตัวลูกค้าจะใช้เป็นตัวโถงโล่งๆเลยเนี่ยเห็นไหมเป็นพื้นที่ใช้สอยนะคะ ถ้าหากว่าใครมีพื้นที่เนี่ยไม่อยากทำเป็น2ชั้น ด้านล่างก็คือใช้เป็นเก็บของเก็บสัมภาระอะไรของเราพวกนี้ได้เลยไม่รกด้วยนะคะ ด้านในตรงนี้โอเค ส่วนพื้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยลูกค้าใช้พื้นของปิงปองค่ะ ตรงนี้จะเป็นตัวซิงค์นะคะ แล้วก็ระยะห่างของตัวไปเหล็กเนี่ยจะอยู่ที่ 1.50 เมตรนะคะ คูณ 2 เมตร ดังนั้นคือก็จะค่อนข้างแข็งแรงนะคะ แล้วก็ สีซิงค์ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะออกเป็นเงาๆหน่อยนะคะ แล้วก็กันสนิมได้ดีด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวหญิงพาเข้าไปดูด้านในบ้าน เห็นไหมคะก็เราก็เดินสายไฟนะคะ เวลาเดินสายไฟด้านนอกก็เจาะทะลุไอตัวผนังออกมาได้เลยนะคะ แล้วสามารถติดตัวเฟรมวงกบประตูหน้าต่างได้ แล้วก็ลูกค้านะคะใช้ติดตัวปลายน้ำค่ะ อันนี้ก็คือเวลาฝนตกลงมาก็คือปล่อยน้ำทิ้งลงมาด้านนอกได้เลยนะคะ ติดกันนก มีกันนกติดด้วยเพื่อไม่ให้นกมันเข้าไปในนั้น ค่ะ โอเคป่ะ ตอนนี้ก็หน้างานก็ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ก็อยู่ที่ประมาณ 80-90% แล้ว พามาดูด้านในนะคะ ด้านในตรงนี้นี่ก็คือจะเป็นตัว บริเวณตรงนี้จะเป็นตัวโถงนะคะสำหรับรับแขกนะคะ แล้วก็เราสามารถเจาะติดตั้งตัวประตูที่เป็นประตูสไลด์ที่เป็นกระจกแบบนี้ก็ได้นะคะ ลูกค้าสามารถเอาให้ช่างติดตั้ง พวกช่างอลูมิเนียมค่ะให้เขามาติดตั้งตรงนี้หน้างานก็ได้เลย เวลาติดตั้งก็คือว่าให้ปูผนังให้เต็มก่อนเลยนะคะ แล้วก็เวลาเราจะติดตั้งพวกประตูหรือว่าหน้าต่างแล้วเราค่อยตัดตามหน้างานจริงขนาดจริงอีกทีนึงนะคะ เพื่อป้องกันการผิดพลาด นะคะ แล้วก็ ตรงนี้ ผนังด้านในโดยรอบทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นลายหินอ่อนเห็นไหมคะ เวลาเราวางก็คือปูเป็นแนวนอนนะคะ ก็คือวางเป็นอย่างนี้3ชั้น นะคะ ทั้งหมดเลย แล้วก็ส่วนตัวด้านตัวฝ้าก็คือจะเป็นฝ้าสีครีมนะคะ แล้วก็สามารถติดตัวโคมไฟแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะติดเป็นพวกเชนเลียอะไรพวกนี้ก็ได้ค่ะ พามาดูด้านใน ด้านในในนี้มีห้องอะไรบ้าง ระหว่างทางจะเป็น ลูกค้าจะใช้ตัวผนังที่เป็นลายไม้เข้มนะคะ มาดู ผนังด้านในอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ วันนี้เรามาเจอเจ้าของบ้านด้วย สวัสดีค่ะผู้พัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> ขออนุญาตผู้พันแล้วนะคะ ขออนุญาตรีวิวบ้านหน่อยนะคะ ผู้พัน
เชิญครับเชิญตามสบาย
ค่ะ <laughs> ค่ะได้ค่ะ ด้านในนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวห้องนอน อันนี้จะเป็นห้องนอนใช่ไหมคะอ๋อโอเค จะเป็นห้องนอนนะคะ ก็คือเห็นไหมคะว่าตัวหลังคาของเรานะคะ สามารถวางระยะห่างของแปเหล็กเนี่ยได้ตั้งแต่4 เมตรจนถึง 6 เมตรเลย นั่นหมายความว่าเวลาเราเข้ามาเนี่ยเราไม่ต้องไปเจอพวกโครงเหล็กที่มันอยู่ระหว่างกลางแล้วมันก็จะไม่รบกวนสายตาเราด้วย แล้วก็เวลาเรานอนหรือว่าพักผ่อนเนี่ยก็จะรู้สึกสบายขึ้นค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราติดตั้งพวกไฟนะคะ สายไฟเราสามารถเดินลอยแบบนี้ได้เลย พอเราเดินลอยแบบนี้เนี่ยเราต้องการที่จะเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงหรือต้องการที่จะ maintenance เราก็ทำได้ง่ายเหมือนกันค่ะ ในห้องนอนจะเป็นตัว ลายผนังที่เป็นลายหินอ่อนนะคะ เป็นแนวนอนทั้งหมดเลย ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งทีนี้อันนี้อาจจะเป็นไกด์ไลน์ให้กับบางท่านนะคะว่าเอ้ยถ้าหากว่าฉันจะเลือกห้องนอนเป็นลายเนี่ยลายหินเนี่ยได้ไหมเนี่ยค่ะ ให้ดูเลยเห็นไหมคะ ลายหินอ่อนทั้งหมดเลยในห้อง อันนี้เป็นห้องนอนที่1เนาะเดี๋ยวหญิงพาไปดูอีกห้องนอนอีกห้องหนึ่งค่ะ ตัวพื้นจะบอกว่าที่นี่นะคะ ลูกค้าปูพื้นเป็นแบบ กระเบื้องลามิเนตนะคะนี่เห็นไหมคะ ลูกค้าวาง ปูพื้นที่เป็นของปิงปองก่อนอันดับแรกนี่เอาให้ดู อันนี้เป็นพื้นของปิงปองนะคะ หนา 10 เซนพอปูแล้วลูกค้าสามารถที่จะเลือกปูเป็นพื้นกระเบื้อง หรือว่าเป็นลามิเนตก็ได้นะคะ แต่ว่าหน้างานที่นี่ปูเป็นลามิเนตก็ให้ช่างของ กระเบื้องลามิเนตมาปูให้นะคะ อันนี้อีกห้องหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือเป็นห้องที่4 อันนี้จะเป็นห้องทานข้าว เนาะ และส่วนตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องไว้สำหรับห้องครัวเตรียมอาหาร นะคะ ส่วนห้องนี้2ห้องนี้ก็คือจะเป็นห้องนอนนะคะนั่นมี2ห้องนอนและ2ห้อง ห้องครัวห้องอาหารเป็น4เนาะและอีก1ห้องน้ำนี่ห้องน้ำนะคะตอนนี้ช่างกำลังติดตั้งสุขภัณฑ์กันอยู่ ดูห้องน้ำ เห็นไหม เราไม่ไป โอเค ติดตั้งสุขภัณฑ์ตอนนี้ก็ติดพวก
ให้มันออกง่ายๆดีกว่า
โซน shower อยู่
เดี๋ยวมันตกค้างอยู่ข้างในเยอะๆ
สุขภัณฑ์อ่างล้างหน้าซิงค์ล้างหน้าติดตั้งได้หมดเป็นกระเบื้อง ปูกระเบื้องอันนี้เป็นกระเบื้องนะคะ ลดลงมาจากพื้นอีก step หนึ่งประมาณ5เซน6เซน มาหลังบ้านนะคะตรงนี้ก็คือจะเป็น ระเบียงทรงโซนด้านหลังแล้วค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นตัวผนัง ลายหินอ่อน แล้วก็เป็นสีเขียวบางจาก ค่ะ เงยหน้าขึ้นไปข้างบนนิดนึงเงยหน้าขึ้นไปข้างบนนิดนึง ก็จะเป็นทรงจั่วด้านบนนะคะจั่วอันนี้เนี่ยก็คือจากด้านแปรเหล็กข้างบนมาจนถึงด้านล่างอ่ะมันใช้ระยะ อยู่ที่ประมาณ4 เมตรได้เลยไม่ต้องมีตัวแปรเหล็กที่มารับตรงกลางระหว่างทุกๆ2เมตรหรือ1เมตรแล้วค่ะ โอเค สวยไหมคะกว้างไหมที่นี่นะคะ4ห้อง นะคะ4ห้องใช้สอยนะคะแล้วก็1ห้องน้ำนะคะแล้วก็ด้านล่างเป็นโถงอีกนะคะแล้วก็ด้านบนของจั่วเนี่ยก็คือจะเป็นห้องเก็บของอีกดังนั้นคือพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะแล้วก็อเนกประสงค์มากนะคะพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดอยู่ที่120ตารางเมตรนะคะงบประมาณในการสร้างทั้งหมดนะคะทั้งของทั้งแรงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,200,000 บาท ค่ะถ้าท่านใดนะคะสนใจนะคะอยากเห็นตัวอย่างนะหญิงอยากให้ไปดูที่สีคิ้วโคราชนะคะก็คืออันนั้นจะเป็นทรงนอร์ดิกหรือไม่ก็ถ้าหากว่าอยู่ใกล้ๆกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเนาะไปดูได้ที่กรุงเทพรามอินทรานะคะวันนี้เท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ